สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีทอนำโทตัวรึตัวรือ เราไปดูเนื้อหาการเรียนกันเลย คำที่ใช้ทอนำโท ทอนำโทเป็นพยัญชนะตัวที่17ในพยัญชนะ44ตัวนะคะของไทยทอนำโทเมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้นอ่านออกเสียงได้สองแบบกัน ดูนะคะแบบที่หนึ่ง ออกเสียง เป็นทอทหารนะคะแบบที่สองออกเสียงเป็นดอเด็ก เด็กจำได้ไหมคะเดี๋ยวครูจะดูตัวอย่างให้นะคะ ตัวอย่าง อันที่หนึ่งออกเสียงเป็นเสียงทอ มีคำว่าอะไรบ้าง ดูนะคะ ขันธสีมาเด็กๆดูที่ตัวสีฟ้าเห็นไหมคะ อ่านว่าขันธสีมาแปลว่าเขตแดน ขัน ทศกรอ่านว่าขันทศกรนะคะ แปลว่าสารให้ความหวานใช้แทนน้ำตาล ทันตคาต ชื่อเครื่องหมายสำหรับค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียง เด็กๆดูที่ตัวสีฟ้านะคะเนี่ย อันนี้คือจะออกเสียงเป็นทอทหารนะคะ ดูอันตัวอย่างอันที่สอง ออกเสียงเป็นดอเด็ก มีคำว่าบัณฑิต ดูที่คำอ่านบัณฑิตออกเสียงเป็นดอเด็กใช่ไหมคะหมายถึงผู้ทรงความรู้ผู้มีปัญญานักปราชญ์ บันเดาะ นะครับบันเดาะก็คือตัวสีฟ้าออกเสียงเป็นดอเด็กหมายถึง กองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่งมีหลัก อยู่ตอนบนผูกตุ้มห้อยลงมาทาง หน้ากองใช้ไกวให้ตุ้มแกว่งกระทบหน้ากองทั้งสองข้าง ก็คือเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ไปคำต่อไปนะคะมณฑป นะคะตัวดอสีฟ้าตัวดอเด็ก หรือหมายถึงเรือนยอดขนาดใหญ่ นี่คือออกเสียงทอนำโทออกได้สองแบบก็คือออกเสียงเป็นทอทหารแล้วก็ดอเด็กนะคะ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ คำที่ใช้ ลึเป็นสระเกินก็คือสระที่มีเสียงพยัญชนะรอเรือรวมอยู่ด้วย หรือ อ่านออกเสียงได้สามแบบ หนึ่งออกเสียงเป็นรึ แบบที่สองออกเสียงเป็นริ แบบที่สามออกเสียงเป็นเรอนะมีตัวรอเรือด้วยนะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะ อันที่หนึ่งออกเสียง รึ คำที่หนึ่งฤดู นะคะออกเสียงเป็นสระอึ ส่วนของปีซึ่งแบ่งโดยถือเอาภูมิอากาศเป็นหลักมักแบ่งออกเป็น3ช่วงคือ ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน คฤหัสถ์ หมายถึงผู้ครองเรือน พฤกษา หมายถึงต้นไม้ มฤตยูหมายถึงความตายชื่อดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง นะคะดูที่ตัวสี ฟ้ารอเรือออกสระอิอ่านว่า ฤ ดูนะคะลักษณะที่สอง ออกเสียงเป็นริ ดูนะคะคำที่หนึ่ง ฤทธิ์อำนาจศักดิ์สิทธิ์ ดูนะคะออกเสียงเป็นรอเรือสระอิอ่านว่ารินะคะ กฤษณาส่วนของเนื้อไม้ซึ่งมีสีดำเกิดเมื่อตอนไม้ มีบาดแผลพบเฉพาะในต้นไม้บางชนิด มีกลิ่นหอมใช้ทำยาได้ คำต่อไป ตริน นะคะสระอิตรินหมายถึงหญ้า ต่อไปคำต่อไปทฤษฎี หมายถึงหลักเกณฑ์ที่ใช้ได้จากการปฏิบัติอย่างถูกต้อง อันนี้คำออกเสียงที่เป็น ริ รออีริ แบบที่สาม ออกเสียงเป็นเสียงเรอ มีเพียงคำเดียวก็คือ ฤกษ์ อ่านว่าฤกษ์หมายถึง เวลาที่คาดว่าจะได้ผลดีเรียกดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองว่าดาวฤกษ์ มีแค่เสียงตัวนี้ ตัวเดียวนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะ อันนี้คือ ตัว รือตัวรือ ออกเสียงได้3แบบนะคะดูตัวสุดท้าย คำว่าคำที่ใช้ลือ รือ ถ้าใช้โดดๆไม่ผสมกับพยัญชนะใดจะมีความหมายว่า หรืออะไรไม่ใช่ ซึ่งจะพบเฉพาะในบทร้อยกรอง แต่เมื่อนำมาผสมกับคำอื่นจะมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปเช่น เด็กดูในตารางนะคะคำที่หนึ่ง ฤาษี อ่านว่าฤาษีหมายถึงนักบวชพวกหนึ่ง ฤาสายอ่านว่าฤาสายคำเรียกผู้เป็น ใหญ่เช่นกษัตริย์ ฤทัย อ่านว่าฤทัยหมายถึงใจความรู้สึก นะคะ อันนี้ก็คือผู้จะสรุปก็คือว่า คำที่ใช้เป็น ตัวทอนามโทตัวรึตัวรือ จะมี ตัวทอนามโทจะมีออกเสียงสองตัวใช่ไหมคะ ออกเสียงเป็นทอทหารแล้วก็ดอเด็ก ส่วนตัวรึก็จะออกได้สามเสียงใช่ไหมคะ ออกเสียงเป็นรึเป็นริเป็นเรอ ส่วนตัวรือจะมีแค่เสียงเดียวก็คือตัว รือให้อันนั้นอันเดียวนะคะ เรามาเจอ แบบหัดคุณครูจะ พิมพ์ให้ไปที่หลังนะคะ สำหรับความรู้เกี่ยวกับคำที่ใช้ทอนามโทตัวรึตัวรือนะคะครูฝากไว้แค่นี้เด็กๆศึกษาอ่านในหนังสือเรียนกันได้อีกนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะ